สาธุสาธุบัดนี้เป็นครั้งที่70ตรงกับวันที่18เดือน1พศ2569เ้าที่ข้าพเจ้าในอัครชัยธศสีรหัสศ83ขอเป่งวาจาสายสายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา,าและอาจารย์บูชาแด่องค์พระคาปติเทตราชองค์ปูสเปตนุนหลวงปู่มุนเด่นหลวงปู่สลา,ลา,ลาต่อทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจะดมีขอเทพเทวดาั้งหลายเปิดจงมาณ อนุโมทนาในการสวดแสดงของข้าพเจ้านี้ขอพระผู้นําพระต่ยโคบาอาจารย์ขอเทพเทวังหลายปวดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอนันควรแก่การสวดสยามนต่อไปสมันตาจักก็บไวสุอันตราคันฉันตูเทวตาสุธรรมมุนิราชสุรันตุสังฆะโมกขงังสัเงเคเเปจโรเปสดิคาเตจันตาลิเคมปมาเนทีเประเทจักเมตตรวนนันนาคเนเคหะวัตุเมเกเตกุมมาเจตุเทวสัราธะอราวิสเม ยักขะคำพระปนาคาติถันตาสัิเกยังมุนิวะราวาจันังสาระบูมสันตุธรรมะสานากรโอยังว่ปันตาธรรมะสานากรโอยังว่ปันตาธรรมะสานากรโอยังว่ปันตาหน้าโมตสาปะะข้าต่ออรหันต์ต่อสมมาสัมปุรสะน้โมตัสาปะเะ้าต่ออรหันต์ต่อสมมาสัมปุรสะน้าทิเมสระนังอัญยังพุทธโหมเมสะนังหลังเอเตนะสัจจามะโสดทีโมตุสัมปทาน้าทิเมสระนังอัญยังธรรมโมเม สนนังวลังเอเตนะสัจจานะสวทีเมลตุสัพถานาทีเมสรนนังอัญญังสังโฆเมสันนังวลังเอเตนะสัจจานะสวทีเมลตุสัพถาพานิโกนาโถอัธยาสภะปิณังปริเวปุเรตวาปาริมีสภะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจจานะหมาอุตุสภูปทวาพานิโกนาโถสุขายฮานิโกนาโถ หิตายะสัพพะปรนังนปริวาปานมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจสนะามาหัวตุวสัพพุปถวาพานโกนาโทสุขายะสัพพะปรินังปุเรนตวาปานมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจวัชนะมาหัวตุสัพพุปทวาเอวังเมสุตังเอกังสมัยยงังภะกวาสังเกสุ เวรติกับปิโรสมิงมหาวเนมหาตายพิโกสังเคน่าเสถิงปัจจามติหิตพิโกสติหิสัปเฮว,วาอรหันตเหิทะสติหิตจโรอกาธาสุเพวตาเยปุยน่าสนนิปิตาหนติภักขวันตังทัสสรยิยาพโกสังจะอันดโหตุนังสุทธาวาสกายกันนังเทวนังเอตราวสิยังโขภักขวาสังเกสุวรติกับปิโรสมิงมหาวานามหา มหาวนเนมหาตาพิกุสังกินาเสถียงปจัจจมติหิตพิกุสติหิสกิเหวาอารานติหิตทะสหิจารอกาทาหิตเทวตาเยปุยนาสันนิปนิตาหันติภักขวันตังทัสริยะพิกุสังฆะย,ยานุนะวิยมปิเย,ยนะภักวาเตนุป,ปะสังกมามยมาอุปคสัมพิรวาภักวันโตภาษยามาติปัจเจก ภะคมโตสันติเกปเจกัคาถาปัศยามัติอตาโหตาเทวตาสยะธาเปียณะมะพาละวาปูริโสสัมิตังวาภาหังปัสสริยะปัสสิยามวาภาหังสัมมิชนยะเอวะเมวะสุฐานวาเสสุเทวุสุอัระหิตาภะคมโตปุตตะปูอตาโตปตุลหงสุอตาโหตาเทวตาภะคมรตังอภิวาเทวาเอกะมันตังอธันสุเอกะมันตังติตาโหเอกาเทวตาภะคมโตสันติเกอิมังคัตัง อภ er, well, ัสริมหาสมบูรณ์ปะวัฒนชมีเทวกายาสมักขตาอัคติมหาอิม <api> ังธรรมะสัมยัง <infinity> ทัากิตายะวัปปาริตตสังคติอนาคหะปาราเทวตาภะคอนโตสันิกอิมังคขังอภัสริตาลพิกบัวสัมมาหะอสงสติตังอัตโนอุสุกมะกังสิอุสุกมะกังสุสารีิวะเมตานิขะเหตวาอินทาริยานิรักขติปัฏิตาติอนาคหะปาราเทวตาภะคอนโตสันิกอิมังคขังอภัสริต เชตวาสีลังเชตวาปลีหังอิทักกิลังโอนจามะตมิเชาเต,ตจัลติสุธาวิมาราจขุมมตาสุธันตาสุสนตนาติอานาคโหอร,ราเทวตาภะองคโต,ตสันกีอิมังฆาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสันนคาตาเสนาเตขมิสติอปาญาภมิงมายะมนุสังเทแห่งเทวะกายังประริปูเดนสันติติอานาคโหพระวาภิกขุอมเตจีปีบุนะ เยปุยณะพิกเวทะสัสโรคาธารุสุเทวตาสันนิปุตตาอุตติฐาคะตังทัตสัญญาภิคุสังขาญญาเอปิเตพิกเวเหสุงอัติตามะนังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวัตตนังเอปะรามิวัเทวตาสันนิปุกาเหสุงสยทธาปิไมหังเอตริเอปิเตพิกเวภาวิสติอนาคตามตทนัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสปีภักขวัตนางเอตปะรามิวัเทวตาสันนิปริตาภวิสติสัญญาปิไมหังเอตระหิอจิเสมิภิกขเวเทวะกยานังนมามิกิตายเสื่มิภิกขเวเทวะกยานังนมามิทาเสื่อมิภิกขเวเทวะกยานังนมามิตังสุนธาสารุญกลางมะนะสิโรธรภาสิสัมปติเอวังพันตติโคเตปิขุภควันโตปจางสุปภควาเอตระหวจอ สีโลกมุกัสิมิยะฐานกุมารตถาสตาเยสิตาสิริคำพลรานุกิจตาสมาหิตาปุถูสีหะวะสารินารมหังสาปิสัมพนโนโอธรรมนัสาสุทธาวิปัสสนานาวิราพิญโยปัจจะเตตวายตวาวะเนกปิระวัฒเวตาโตอมัตยิสทาสาวกเกสาสนเกเตเทวกายายพิกตาเตวิชานแทพิกโวเตจะอัตปะมังกลงสุตวาวุรัสสานังเนสามปตุยยงเนสามปตุยยงยานังอัมรุสานะสนังอัปเปเกสสะมนนหุงสหสัง อาัฏาสันตลิงสาตังเ e อ,าางอ,งอาาเกสสาสนาอะมุตสานาปัสสงอัมภิเกตนตะมัคงุงทิสา,าสภาปุตตาหงุงตัดจะกรสังพิญญาภวานะกินวนาจโกมาตตะโตอมติยสถาสา,สาวกเกสสาสนินเต เทวกายาพิกุตาเตวิชาญทัพิกโวเยโมหังกิตาอิสมิขีราหิอนุปปสโสสตัสสหัสสาวะยักขาคุมากะปีนวัฏวาอินทิมันโตชุติมันโตวัฏธรรโตยัสสานุโมทัพมนาพิกาโมพิกุลังสาพิถิอุนังชาสหัสสาะเหมาบุตรายักขานานาตัวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏธรรโตยัสสานุโมทัพมนาพิกาโมพิกุลังสาพิถิอุนังสตากิลาติสหัสายะยขานานาตัวิโนอินทิมันโตชุติมันโตวัฏธรรโต ยาสัญลมัทธมนต์ิกกะโมงพิกุลังสามิติวณังอิจเตะโสขาษาญาขานานตวิโนอินทิมโตชุติมันโตวัตตมนโตยาสัญลมัทธมนต์ิกกะโมงพิกุลังสามิติวณังเวสสนมิตาปัจจัสมาตาญาขานานตวิโนอินทิมโตชุติมันโตวัตตมนโตยาสัิโตมัทธมนา์ิกกะโมงพิกุลังสามิติงวะนังกุมเวรสกัหิโกเวปุรสานิเวสังนังพินโยนังสตะสหัสังญาขานังปยิรูปติ กุมิพรศรีกิโกสโสภะฆา,าสามิติงวนางปุริมาจาริสังราชาทัตาโทปัสสาติคัมพัฒนังทิปติมหารชาชยะใสโสพุทธาปิต,ตา,ตตาสภาวอินทามนามาวาปราอินทิมโตสติมโตว่าตัามโตนะเสนนมวาทัมนาพิกะมุงพิกโกนังสามิติโวนงัง ข้าขนจกที่สังราชาวิรุมโหตปะสาติคัมพันันงตทวติมหาราชายะสยโสปุตตาเปยาาียสัพโมาาาอินทัคบนามหาบลาอินทิมโตสติมโตวะตามตโตยะสยนมุทัมานาพิกโมพิกุมมังสารติวนังปชิมจักที่สังราชาวิรุมปะโภปสาตินักขัตตังเทวติมหาราชายะสยโสปุตตาเิ อาสาพาโวอินทามนามหาปรายินท anyway ิมโตชติมุโตวัตตมโตยาสายนมรมธาภนาผีกรมงผิกุนังสามทิมุนังอุตตารันจันทิสังราชากุเวโรตัปปะสาติยาขันตังทิมติมหาราชญาสัยโสพุตตาปิตัสาวโมอินทามนามหาปรายินทิมโตชติมุโตวัตตมโตยาสายนมรมธาภนาผีกรมงผิกุนังสามทิมุนังปุริมาทิสังทัตตาโถภักขิเนนาวิรุปโภปัจฉิมนนาวิรุปโขกุเวโรอุตตาลนิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจะตา อนรสงว์วเนเกิดปินลัทเวเนสังมายานุรุาะอาคูวันจันทิคาศธามายากุก,กิถุเวกิถุวิภูจะวิกุตโตสหะฉันทันโมกรรมาสะโถจะกินนุปุตุนิปุตุจะปาาโทอภปัมโยจะเทวสโตจมัตติจิตตาเสโนจะคำพระโรมพมัคโหราชาชโนสโัพโโอาคูปจิจสโคเจวะ ติมพัลูสุริยวัชสาเอเตญเดจราชโนคำพัมกาสนาจุพิโมทัมนาพิกมุมพิกุนังสามติโกนังอาราคูนาภาษานาคาเวสลาสหตันชกาคมพระรัตตาราอคูปัยขาสหะอิเพิยะมุนาทัตถาจะอคูนาคายะไสโนเอราวโนมหานาโศปะฆาสามิถิโกนังเยนะขาราเชสหาสานติทิพาทิสาปักขพิสุทธะจัขุเวหายาสาเตวะนาปิชมัปตานเจตนาสุปนาอิติเตสนามัง อภัยยันตทานะคาราชานมาสีสุปนตโตเขมมามคสิปุทโธสันทหิวใจหิอุปะมหันยานตานาคาสุปนาสันทะมัคสุปุทังชิตาวัชลหัตเถนะสมุทังอัชุราสิตาผัตตโรวาสะวสเตอินทมโตยัสไสยโนกระกัญชามหาเสมาอัชุราธนเวคาสาเวปะจิตติสุติติจัมหาโถนะมุจิสหะสนจะภาริอุตนังสัพเพวโรชนามะกาสันนายิตวาภาริเสณังราหูพัทุพัทธะโมกขะมุง สมัยโยธานีพันเตพิ่กุณังสามิจรงว่านังอาโปจเทวาปัทวีจเตโชวโยตระคมุงวัฒน์นาวุณาเทวาโสโมจเยะสัสสะหะเมตตากรุณาไกกาอาคุเทวายะสัยโนเทเทเทสทากยาสเพนนาตัมิโนอินทิปันโตสิมโตวัตตมโตยะสัยโนมุทัมนาภิกระมงกุณังสามที่กุณังเวทูจเทวาสารีจะตอสัมาจเทเวยะมาจันหันสุมปนิสาะเทวาจันหะมะขุระกิตาสุริยันสุปนิสาะเทวาสุริยมะขุระกิตา นักขัตตานิประกิตรวะอาคูมานวะราหกาวศุนังวสศโมเสตโธสะโกปะคะปูเรนทะโทเทสเตสะรากายาสเพนนาตวิโนอินทิมนโตสุติมนโตวัตถมนโตยัสโนโมธัมอนาพิกมุมพิกวังสาวิทิมุนังอนาหูสาพูเทวาชาระมัคคิสิขาเดวะอันธนิกาจะโรชาจะบุมมาบุพหานิพัสโนอุรนาสะพัมมจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะลุชนะอาคูอาคูวาสวะวาสวะเนสิโน เทสเตสนากายาสเพนนาตัมวิโนอินทิมันโตสิมันโตวัฒมโตยะสัโนมุธามนาพิกระมงพี่กระนังสาไม่กิงว่านังสมานามหาสมานามนุษย์สามมนุษย์สุนมากินคาปุรุศกาอาคูอาคูมโนปุรุศกาอาคูหันโยเทวาเยเจโรหิตวาสโนปรตคามหาปรตคาอาคูเทวายะสัยโน เทเสตสะะกายาสัพเพนานตะวิโนอินทิมโตชติมโตวัตะมโตยะสายนโนมุทัมนาภิกขะมุงภิกขุนังสารทิหุนังสุกกากาโรมะห์รุณาอคูเวขานัสัตสหโอทาตะไหหาโมขาอคูริวาวิเักนาสัทธามิตาหะกัลชามิสกาจะยะสายโนทัยังอาคาปชโนโยริสะอะภิวัสติเทเสสะตะกายาสัพเพนานัตะวิโนอินทิมโตชติมโตวะตะมโตยะสายนโนมุทัมนาภิกขะมุงภิกขุนังสารทิหุนังสุกิากาโรมะห์รุณากันเวขาจะยะสัยโน สัมพิระกะรามาสถาโชตินามาจะารสวานิมรัตโนโอากูอราหูปารณิมิตาเทสเรสตะกยาสเปนนานตับวิโนอินทิมนโตชติมันโตวัตมันโตยะเสโนวัฒน์มันอะพิกกมุงพิกนัง,งสามิติงวะนังสันเทเตเทวะนิกายาสเปนนานตับวิโนนั่มันวะเย ยินหน้าขันจงเยจันเดสานิสาสหะพระพุทธชาติมมรังโอนขัดเล่นน้มะนสองทักขีโมขัดรังนาคังจันทวะอชิตายตังสุปัมมาปรมุตโตจ่าปุตตาอินทิมโตสหัสานังกุมิโรติโสจ่าโสภะสามติมนังสหัสัพหะโรกังมังมหาวมปิติธาติอุปปัตโตติปุตโตพิสมากโยยะเสยโสปุตตาปิตตัสภาโวพิสมากโยยะเสยโสเทสนาอิสระ อิสราอาหูปัจเจกวะสวัติโนเตหันจะมัชมาตโตอาคาหาริโตปริวายโตเตจะสัมเพพิกเตสินเทเทเวสพมะเกมนาเกนาพิกามิปัสสะการหะสะมัธยังเอทะขณะทะพัทธะไรเคนะพัทธะมัทุโวสมุตาปริวาติละมะโวภุชฐาโกจินังอิตีตทะมาโนขณะเสนังอภิยชยิปานินาตระมหันจะสารังกระวันะเพโลวังปะยะถาปะวุชโกเมโขทันนัตเนโตจุวิชโกตนาโสภุชธรรมติสังกุโตอชยังวเสตัดจัง ต่จะสพังว well ิญญาภาวะกินวมน่าจงุมาตะโตอมรยิสนาสาวเกสาเสนเตมรนาชนาภิกตาเตวิเชอรอทภิกโวเตจะอัตะปะมังกลุงสุรุบาพุทธศาสนานังปีตาระหิปังกมงเนสังลมเปียชยุงสัพเพวิสาสังฆมาภยาติตายาไสโนมนติสหะปุติหิสาวกาเตฉะนีสุตาติณโมมีพุทธติชะสา รัตนตยะธามิกาเตสะเปสธิปสิเทวานารายะปะระมีสุลาสิทธิพมาจิอินทาจะจาตุโรกาคัมพีละังกาสมุทาภูตุงคังคาจะสภะชยยะปปสธิพระวันตุเตชยยะชยะธารณีธารณีอุทธิอุทธินาทินาทีชยยะชยะนคนณละตนนิสัยเรินงสาเะนบุรุชพนนราชีชยยะชยยะคัมพีละสมวพีนาเขียนนาคีปิสาจปุตตะการีชยยะชยะโทนมิตาโลคีชยยะชยยะสิง ขีสุตทานมุกชาชยยะชยยะอุรณะมุขะมคขะสาตาชยยะชยยะจำปาทินาขะกุรัคขันทกชยยะชยยะขันชคนนาตุรงสุกระพุชงสีแห่งพญคาธีปาชยยะชยยะอุรณะมคขะยาตาชิตะชิตะเสนารีปุรณะสิทธินราตีชยยะชยยะสุขาสุขาชีวีชยยะชยยะธราณีตรเดินสุธาสุชยาชยยะชยยะธราีสันติงสทธาชยยะชยยะมกรคราบัญยภาพวเคชยยะชยยะอุรณะยักเก ชยยะชยยะนักษเสสุระพุชเตชาชยยะชยยะพมินทกนาชยยะชยยะรัชย์ธิราชสัญชัยชยยะชยยะปฐมีสัพพังชยยะชยยะอรหันตาปัจเจกาพุทธสวังชยยะชยยะมหิสโลหารุนหารินเทวาชยยะชยยะพัมมาสุรัโขหชยยะชยยะนาโโวิบุโงวิบุโขจเนมารวิอินโทจะเวณตายโยจะกุเบโรวโรปิจะอคิวโยปะจะปัชุนโโหกูโมโรทัตตารัตโกอารัสสัต ัฐารสะมหาเทวาอินทิศิิตาปะสาอาธโยปะสาอาธโยอชิโนสาวกาสภา,าชายญญามโมภะวันตุเตชะญญาลโมฉะธรรมโมจสังโฆจะทัสสะปโรจะฉะกลงเอตนา,ายะตชิชนะยะสดีภะวันตุเตเอตนาพุทธเตชนะโหตุเตยะมังคังชชโยปิพุทธาสติมโตอายังมนานะสะจะปปิมโตปราชโยอุโขคสยพมพุทธญเทปโมทิตาเชาตถาสชมาคขนามิจโน ชโยปิพุทธศาสติตมโตอายังมานาสะจะปิมโตปราชโยอุโขสสยามุทิมนเทปะโมทิตาเจตตาหิอินทะขนามิสโนชโยปิพุทธศาสติตมโตอายังมานาสะจะปิมโตปราชโยอุโขสสยามุทิมนเทปะโมทตาเจตตาเทวะขนามิสโนชโยปิพุทธศาสติตมโตอายังมานาสะจะปิมโตปราชโยอุโขสสยามุทิมนเทปะโมทิตาเจตตาสุปันนะขนามิสโนชโยปิพุทธศาสติตมโตอายังมานาสะจะปิมโตปราชโย อุโขสยามโมทิมนเทปะโมทิตาชัยยะตถานาคขานาทิเห็สินโนชิโยปีพุทธศาสนิวโตอายังวันสะจาปปิมโตปราชโยอุโขสยามโมทิมนเทปะโมทิตาชิตตถาสมภะคณะที่เห็สินโนเชนโตโพยาโมเรจักนันสักยานังนันทิวโนเอวังตะวังวิชโยหิเชจันโสดะมังคะเลอาปะพิสนาถังเกสีเสปะถัยพคะเลพิสเกสภาพุตตนาขันปโตปมุติสุรักะตังสุมะปะตัง สุมังคารังสุปปะพตังสุหิตังสุขโนสุโมตโตจัสุทังพม่าจะได้สุภะตะกิณังกายกรรมังวจากรรมังภะตะกิณัางภะตะกิณังมโนกรรมังปานิเตเตภะตะกิณนาภะตะกิณนานิกตวนะลักันตะเทภะตะกิตเนตเอตอัฏฐะรัฐะสุตตาลุ่มหาพุทธสานีอรุคาสุตตาอนะสหสัมพุทธียติพิสุรันตุผะโยเยเทวาสมิงทานีอธิเกตานติขานุกาสนาตุสุตตาตุสุตตาตุสัพพธาลักตุสัมภัสตังลักตุ ลักขันโตเชนะศาสนังยากาจิปัฏฐานาเนสังสเพปุเรนโมโนทหาทุกตาเกเรปาวสตุวัสังวสาวรากาโรคาจุปถาวาเนสังนิวาเรนุตจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะถาละหังเอวเมสุตังเอกังสมัญยพัคกวะสมาธิยังวิหารติเชตววนีอนากะปิธิกระสาละมีตนะโขพักวะพิกุอมัยสตศพิกะโมติ พันทันเตติเตพิกุพะวันโตปเจริญสุภะวาเอตระทวจะอุปะวาพิกเวีตถาคตนานังอุปัตะวาตถาคตนานังทิตาวะสาถาโตธรรมะทิตาธรรมะนิยมตาสัมเพสังขละอนิจติทังตถาคตอภิสัมพุทธมติอภิสเมติอภิสัมพุทธมิวะอะพุ อภิสัมพุทธมิตรวะอภิสมตวะอจิกเตเทสติปัญญาเปติปัญหาเปติวิวารติวิพาสติอ global, Montana, tamam ุตานิกโรติสัมเพสสังระนิจติอุปตวะพิเกเวตถาคตนาอุปตวะตถาคตนาทิตาวะสาถาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยมตาสัมเพสสังระทุคติตัณฑคตโตอภิสามพุทธมติอภิสมติอภิสมติอภิสามพุทธมิตรวะอภิสมตวะอจิกเตเทสติปัญญาเปติปัญหาเปติวิวารติ วิภาสติอุตตนิกโรติสัมเพสังรารพุทคติอุปัฏาวาพิเกเวตถาคตนังอุปัฏาวาตถาคตนังทิตาวะสาถาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมตาสัมเพธรรมะนาตาติตังตระกะโตอภิสามพุทธมติอภิสมเมติอภิสามพุทธมิตตวาอภิสมเมตวาอจิกเตเทสติปัญญาเปติปัญหาเปติวิวารติวิภาติอุตตนิกโรติสัมเพธรรมะนาตาติยธามะโบจาภาควะอัตมนาเตภิกขุภาควันโตภาสิตังอะพินันทุนติ ติตังนันวะขมยะนับติกันเขานักตังบุคคลไม่ความไม่ควรตามคิดถึงสิ่งล่วงไปแล้วว่าอะไรและไม่พึงระวังสิ่งที่ไม่ม่ถึงยะถาตีตมินัญจังอุปนิจจานักตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังมาไม่ถึงปัจจุบันัญจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสิสังทิลังกสังกุปังตังวิทามะนุรย์โยเยพูดในเห็นธรรมเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่นั้นในหน้าที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ่ม่งอนเงันไม่ค่อนขนควรพ่อผู้ดูการเช่นนั้นไว อาศัว่ากิจจะมนนงปังโกฉัญญาพระนางสุเวความเพียรในกิจท่ต้องทำวันนี้ใครเล่าหลวเข้าแปลงพุ่งหาเอโนสังกรานเทนะมหาเสนะมัจุนาาพากการเพียนต่อัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงโอต์มาตังังตังเวพันเทกระรันโตติสังต่ออจิกาเดมุนีมุนีผู้สมบทกล่าวเรียผู้มีความเพียรฉะนั้นไม่เกิดท้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงระเตียว ลาตีเดียวก็น่าชมสัพเพสัง,รสงาราิจาสังขารเคลื่อนใจใจและรูปธรรมธรรมธรรมทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสัมเพสังารทุกขาสังขารคื่อและใจใจและรูปธรรมธรรมธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัมเพธรรมนานตาสิ่งทั้งหลายน้ำพวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิน้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุทุกบังชีวิตตังชีวิตของชีวิตของเราชีวิต เป็นของไม่ยั่งยืนทุวางพระนางความตายของยืนวะอาวสังมายามฤติงรรพังอันเรางตายเปแท้พระณะปาริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบชีวิตตังเมอันเนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงพระนางเมเนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะคนอิสังเวทอายังกโยอาจิดังละกายนี้ไม่อยู่นานอาเปตะวิญโนขั้นป่าใจากวิญญาณจุดโถอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอันทิสติจากลำนอนปัทาิงซึ่งแผ่นดินกาลินคลังอีวะประดยตังว่า หังว่าทอนไม้้องฟืนนี่รังถังหาหยไม่ได้นิดอันนี้จะวัาตสาสังกดาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทัะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมธรรมดาอุปชิตวานี่ดูวหมติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมต่อไปเนี่สังอุปสมโมสุโข,ขความเข้าไปสง,งบแล้รับสังขารทั้งหลายเป็นสุขยิ่งสัพเพสตาบริจะสัพทั้งหลายทั้งพวงกำลังตายอยู่ว่าดีสุดจะไม่ได้เลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังบริษัทวิตเราก็จกตายนั้นเหมือนกันนัตทิเมอัฏฐะสังสโยความสงความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยยังกิจิกูสลังกรมังสัพพิมิตรปฏิหิกันตังวิญโนอนุมุนตุสุนตุพริโยเยเทวะอสมิงฐานีทิกตาทีคายจุกาสถานตุสุกตาทุตุพุาปืนตุ ปวงชจตัวมาตาปิตาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพยติกาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพอิยติกาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพปิตาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพอาจาริยีอุปชยะสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพนักตาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพเทวาสุขตาอันตุทุกขาปวงชจตัวสัพเพสัมมตินังสามิชันตุโว นาโมโพธิสตรคติมัจจยอิติภควานาโมโพธิสตรคติมัจจยอิติภควานาโมโพธิสตรคติมัจจยอิติภควายาเทวตาสันติวิหาราอุสนีโถเปฆาเลโพธิฆาเลติหิงตะหิงตาธรรมะทานิณะพวันตุปุสิตาโสถิงกโรเทหวิหาระมา,าทะเล เทลาจะมัชมะนาวกาจะพิกโบสารามิกาธนปฏิอุปัสกาคามาจเทสานิคามาอิสลาสปานุปุตตาสุกตาพระวันตุเตชนาภูชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทัฐาจต่างอัฏวปปปัติการนิยานิการธรรมะวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกัสักโลกตัวสังกยังถาตุจิลังสตัณโมธรรมธตราชปุคราสังขอนตุสัมะโควะอัธายาเจหิตายาจะอัมเหรักตุสธรรมโมสัมเพปิธรรมะจะโนวุติจะปาปูเนยามะ ทำมีอัศิยมปพวิเตปสัสฌน,นาของตัวสกปิภีปานินมพุทธศาสนาสัมมาทารังปะเวสันโตกาลเเิติโววสตุปุธิภาวยะสัตตนังสม,มิธังเนรตุมิทธนิงมาตาปิตาจารังนิจังรักขันโตรักขันติพุทธกังเอวังธรรมเณรราชโนปะชังรักขันโตสัพพทาทุกคำปัจจานิพกาพยายามปัตตาชนิพยาโสกาปัตตาในส่กลาหขอตัวสกปิี สัมเพปิปนิโนเอตาวตาจะอัมเหสัมปตังมุยยะสัมปทางสัมเพเทวานุมหัโตสัมภะสัมปติสินิยาทานังทานโตสัยญสีรนกโตสัมปทาภะวะนาพิตตานโตคันตถเทวตาขตาโคนตุสุพังสมบัติขังขนโตสัภะเตวตาสัมภะพุทธานุภาวนสทีหตุนิรันตลังหโตสุพังสมบัติขังหอนโตสัพภะเตวตาสัมภะธรรมานุภาเวนสทีหอนโตนิรันตลัง ส <Sansoticality> ัพเพพุทธาปะระปะตตาปะเจนะจะยังภะรังอรหันตานะจะเตชนาละขังบารมีสัมปะโสสัพเพพุทธาปะระปะตตาปะเจนะจะยังภะรังอรหันตานะจะเตชนาละขังบารมีสัมปะโสสัพเพพุทธาปะระปะตตาปะเจนะจะยังภะรังอรหันตานะจะเตชนาละขังบารมีสัมปะโสสัพเพพุทธาปะระปะตตาปะเจนะจะยังภะรังอรหันตานะจะเตชนาละขังบารมีสัมปะโส สัพเพพุทธาปรามปตตาปเจนจจะยังพระรังอรหันตานาจะเตชนะนัลกังพานมิสัพโสสัพเพพุทธาปรามปตตาปเจนจจะยังพระรังอรหันตานาจะเตชนะนัลกังพานมิสัพโสสัพเพพุทธาปรามปตตาปเจนจจะยังพระรังอรหันตานาจะเตชนะนัลกังพานมิสัพโสสัพเพพุทธาปรามปตตาปเจนจจะยังพระรังอรหันตานาจะเตชนะนัลกังพานมิสัพโสสัพเพพุทธาปรามปตตาปเจเนจจะยังพระรังอรหันตานาจะเตชนะนัลกังพานมิสัพโส สาธุสาธุสาธุด้วยอำนาจแห่งบุคคลส่นที่ข้าพเจ้านายอัครยชาสีได้สวดสายายพุทธมนต์เหล่านี้ข้าพเจ้าขอนมก้าวถวายเป็นพระราชสนแด่สมเด็จพระยังเจ้าสัรติกิิพภะรมราชินาภพรมราชาปีหลวงผู้ผู้เสด็จสู่สวนใครขออน,นุสงแห่งบุคคลส่นี้ขอจงเป็นศัพพ์สิมคลแก่ข้าพเจ้าให้คล้วคา,าดปลอดภัยจากทุกสศงโรคภัยอันตรั้งปวงให้มีแหล่งได้อันสุดสมคงเป็นสมมาอาชีพคำชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอให้ได้มีแก่ค้ว่าวเจ้าขอให้ค้าพาเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสังสอนแห่งองค์สมเด็จสมมาสมุทธเจ้าดำรงอยู่กวาดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมสะดวกการบุญลึกสนนี้ผู้เิมสันทรน้อมส่ง อนมมอุภาพมงคลเปสู่ผู้มงคลพระปิตายอดสถกขีทั้งฝ่ายนั่นและฝ่ายลาวรวรวมถึงมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอุเรกจ,จะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนดย้วยพูททานุภาพเทวานุภาพและนิธรรมภาพอส,าสังสิต์อำนวยผลให้เป็นสด็จม,มงคลแก่ผู้ขอารพทุกทุกประการที่เธอสาธุสาธุ